สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้พามาชมเอ่อ เครื่องตัดหญ้าแล้วกันนะมันไม่ใช่รถนะมันเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเป็น hover mover นะครับเป็นสตินนะครับหรือว่าชิบูล่านั่นเองนะครับตัวนี้เป็น ยี่สิบหกซีซี แบบลานทดนะฮะตัวนี้เป็นลานทด ยี่สิบหกซีซีหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยนะทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวนี้มันมันเหมาะกับหญ้าสนามครับหญ้าสนามพื้นเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยนะครับมันจะมีใบพัดอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมด้านล่างก็จะเป็นใบมีดแบบสองใบมีดนะครับ ใบมีดเป็นอารมณ์ใบคัปเตอร์นะฮะอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับพอมันหมุนปุ๊บมันก็จะสร้าง แรงลมเพื่อยกอ่าเขาเรียกแรงยกเนาะยกไอตัวกระโปรงเนี่ยขึ้นให้มันลอยขึ้นมานิดนึงนะฮะมันจะทำให้พี่ไถ หรือว่าดันไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับอ่ะตัวนี้นะก็มีก้านก้านนี้ก็แฮนด์จับนะครับ คันเร่งสวิตช์ดับอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนะครับอันนี้มันก็โยกได้ตาม สรีระของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับสูงต่ำได้หมด เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับแล้วก็ลองลองไถดู ครับเป็นลานเบาครับดึงง่ายฮะ อ่า เนี่ยมันจะเริ่มเบา ประมาณนี้ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ เสียงไม่ดังมาก ครับแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย อ่ามันค่อนข้างปลอดภัยนะฮะเนื่องจากว่าโอกาสกระเด็นใส่เราก็ค่อนข้างน้อย นะครับเพราะว่ามันมีตัวครอบนี้ไว้อยู่ นะครับ ตัวนี้เป็นเบนซินสองจังหวะนะครับยี่สิบหกซีซีการเติมน้ำมันก็ต้องผสมออโตลูปด้วยทุกครั้งนะครับ แค่นั้นเองครับบำรุงรักษาง่าย ครับใบมีดถามว่าเอ่อมันต้อง เปลี่ยนไหมต้องรับไหมผมว่าโหอีกนานครับเพราะเป็นใบมีดที่ค่อนข้างหนามากๆเลยแล้วก็มาเจอหญ้าอ่อนๆเนี่ยก็คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะครับดูแลแค่น้ำมันสองทีอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะอ่ะทีแรกว่าจะประมูลให้ก็เปิดขายไปแล้วกันเนาะเอา สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับใครที่มีมุมนะชื่นชอบแบบนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับ มือสองจากประเทศญี่ปุ่นครับสวัสดีครับ